ไก่จ๋า ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คลายชายเจ้าน้ำตา
นี่คือเนื้อเพลงบางส่วนจากเพลงไก่จ๋าที่แต่งโดยปิยะตระกูลราชนักแสดงอดีตพระเอกดังจากภาพยนตร์เรื่องครูบ้านนอกนักแต่งเพลงและนักพากย์มวยซึ่งอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปีมีผลงานโดดเด่นมากมายวันนี้เราจะขอกล่าวถึงเฉพาะในส่วนของการแต่งเพลงนะครับเส้นทางชีวิตของปิยะตระกูลราชจากบทสัมภาษณ์ที่เจ้าตัวเป็นคนเล่าเองตามที่ต่างๆในรายการต่างๆเผยให้เห็นว่าการได้เป็นดาราเป็นนักพากย์มวยล้วนแต่เป็นเหตุบังเอิญทั้งสิ้นไม่ได้ตั้งใจหรือรู้ตัวล่วงหน้าเพียงแต่เป็นคนที่เมื่อได้ลงมือทำอะไรได้เกี่ยวข้องกับอะไรแล้วก็จริงจังตั้งใจเรียนรู้และพัฒนาอย่างเต็มที่การแต่งเพลงและการเป็นนักแต่งเพลงของเขาก็เช่นกันปิยะตระกูลราชเผยว่าเพลงแจ้งเกิดให้เขาในฐานะคนเขียนเพลงคือเพลงไก่จ๋านั้นตอนแรกที่เขียนขึ้นก็แค่เขียนเขียนไม่คิดจะเป็นเพลงหรอกเพียงแค่ต้องการถ่ายทอดระบายความรู้สึกหลังจากความรักระหว่างเขากับนักแสดงสาวชื่อดังในยุคนั้นต้องแยกทางร้างลากันเขาให้นิยามความรักที่ผิดหวังไว้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุทางหัวใจเป็นโศกนาฏกรรมทางโอกาสหลังจากที่ไก่ปริศนาอดีตคนรักของเขาตัดสินใจหันหลังให้เขาแล้วก้าวไปเริ่มต้นชีวิตรักกับชายคนใหม่ในตอนนั้นส่งผลให้เกิดความเศร้าเสียใจอย่างสุดแสนด้วยความที่เป็นคนพูดไม่เก่งเลยเขียนคำบรรยายความรู้สึกลงไปในกระดาษเป็นการบรรยายความในใจระบายความรู้สึกอัดอั้นในอกผ่านตัวหนังสือแล้วก็บังเอิญว่าเพื่อนพ้องนักแต่งเพลงมาเห็นเข้าก็บอกกับเขาว่าแต่ละคำที่เขียนออกมานั้นถ้าเป็นเพลงนี้เจ๋งมากๆเลยมีคำแปลกๆดีๆเช่นท่อนที่บอกว่าเปรียบเหมือนลบรอยชอล์กบนกระดานโปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋าเพื่อนนักแต่งเพลงบอกว่าเขียนดีขนาดนี้จะเก็บเอาไว้ทำไมเอาไปให้นักร้องร้องเลยตอนนั้นปิยะตระกูลราชยังไม่รู้เรื่องดนตรีและไม่ได้กะเขียนเพื่อขายแต่เขียนเพื่อให้เขาคนนั้นได้รับรู้ความในใจเฉยๆต้องการให้น้ำหมึกทุกหยดที่มันหยดลงไปได้ยินไปถึงผู้หญิงคนนั้นให้ได้รับรู้ว่าชีวิตของฉันมันเป็นแบบนี้หลังจากที่เธอทิ้งไปเพื่อนนักแต่งเพลงถามว่าอยากให้เพลงเป็นยังไงอยากให้ใครร้องก็เลยนึกถึงสายัณห์สัญญาไม่นานจากนั้นเขาก็เริ่มลงมือทำเป็นเพลงเลยคือเปลี่ยนจากที่เป็นบทกลอนธรรมดาทำให้เป็นเพลงขึ้นมาเมื่อเอาเพลงไปให้นักร้องดังสายัณห์สัญญาดูเนื้อเพลงเขาก็ชอบทันทีถามว่าแต่งเองจริงหรือเปล่าถ้าแต่งเองจริงๆเอามาเลยเดี๋ยวจะร้องให้พอตอบว่าจริงเขาก็ติดต่อนักดนตรีเรียบเรียงเสียงประสานเลยโดยบันทึกเสียงในปี 2525 เรียบเรียงโดยอาจารย์แจ่มจิตรกรบัวเนียมโดยใช้ห้องอัดไพบูลย์สตูดิโอตอนบันทึกเสียงปิยะตระกูลราชได้เขียนคำพูดเป็นกลอนบรรยายให้สายัณใส่เสียงพูดในช่วงดนตรีโซโล่ด้วยว่าร้องไห้ร้องไห้ฉันได้แต่ร้องไห้ปล่อยให้น้ำตาไหลลงเปื้อนหมอนทุกๆวันทุกหยดรดที่นอนน้ำท่วมเกินเปียกหมอนว่ายน้ำตาสายัณสัญญาบอกกับเขาว่าร้องให้เต็มที่เลยเพราะชื่นชอบผลงานการแสดงหนังของปิยะอยู่แล้วและเป็นคนสุพรรณบ้านเดียวกันด้วยปิยะกล่าวว่าสายัณร้องได้ดีมากๆเป็นความรู้สึกที่ผมต้องการถ่ายทอดจริงๆเขาไม่ได้พูดอะไรมากพูดง่ายๆพอได้เพลงปุ๊บก็อัดปั๊บเลยแล้วก็ร้องได้โดนมากเลยครับปิยะเผยต่ออีกว่าตอนสายัณสัญญาร้องเพลงไก่จ๋านั้นสายัณก็นึกถึงหน้าของไก่ปริศนาวงศ์สิริเลยร้องดังๆให้รู้ไปเลยนักร้องดังกล่าวกับพระเอกหนังผู้กำลังกลายเป็นว่าที่นักแต่งเพลงชื่อดัง
ไก่จ๋าหลบหน้า ไปไหน ไก่จ๋า โอ้เพียงหางตาเหลือมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืม สัญญาที่เคยให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนถึงผิด วาจา
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อเพลงไก่จ๋าถูกปล่อยออกมาก็กลายเป็นเพลงดังได้ใจแฟนเพลงอย่างท่วมท้นและต่อมาก็กลายเป็นเพลงดังอมตะประจำตัวสายัณสัญญาที่ใครๆก็จำได้แจ้งเกิดให้ปิยะตระกูลราชนักแต่งเพลงที่เริ่มต้นบนเส้นทางดนตรีจากศูนย์ขึ้นแท่นเป็นนักแต่งเพลงดังมาจนถึงทุกวันนี้จากการนำร่องของเพลงไก่จ๋าต่อยอดเป็นการสร้างสรรค์บทเพลงอื่นๆตามมาเช่น1ปีที่ทรมานรักน้อยๆแต่ให้นานๆเป็นต้นปิยะเผยว่าในส่วนของไก่ปริศนาผู้หญิงที่เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดเพลงดังในตอนหลังก็ทราบว่าเพลงนี้ตนแต่งเพื่อระบายความรู้สึกถึงไก่แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะในเพลงเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขามีแต่บอกให้ลืมเราซะให้มีความสุขกับคนใหม่นานๆ
เขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจ อยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มออกมา หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือน ลบรอยช็อกบนกระดานโปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
เนื้อเพลงจะไม่มีการว่าผู้หญิงแต่เป็นการชื่นชมมากกว่าหลังจากนั้นราว10 ปีปิยะตระกูลราชได้พบเจอกับอดีตคนรักที่เคยแต่งเพลงให้โดยเล่าว่าเป็นการเจอกันโดยบังเอิญในปั๊มน้ำมันระหว่างจอดรถเติมน้ำมันได้หันไปมองรถคันข้างๆเห็นว่าผู้หญิงคนนี้หน้าคุ้นๆต่างคนต่างมองหน้ากันทักทายแล้วไปคุยกันที่ร้านอาหารใกล้ๆเมื่อได้คุยกันก็เกิดอาการอึกอักทำอะไรไม่ถูกก็ได้เขียนเพลงใหม่ขึ้นมาหนึ่งเพลงในเวลาต่อมาทั้งคู่ต่างก็มีไมตรีที่ดีต่อกันโดยได้ออกรายการทีวีร่วมกันหลายครั้งมีทำเพลงร่วมกันในอัลบั้มติดลมครั้งหนึ่งไก่ปริศนาเผยความรู้สึกย้อนหลังตอนที่แยกทางกันซึ่งเป็นจุดกำเนิดเพลงไก่จ๋าในรายการสารพันลั่นทุ่งไทย PBS ว่าเราก้าวจากเขามาก็เป็นความทรมานแต่ว่าเราแต่งเพลงไม่เป็นในรายการเพลงหวานวันวานไก่ปริศนากล่าวว่าตนไม่ได้ทิ้งแต่เป็นต่างคนต่างทิ้งคือความเห็นบางอย่างไม่ตรงกันเรียกได้ว่าอุบัติเหตุหัวใจความผิดหวังในความรักความเจ็บปวดจากพิษของความรักที่พบเจอกลายเป็นต้นตอของเพลงดังเป็นรอยทางของชีวิตที่บันทึกไว้ในบทเพลงที่ขับกล่อมผู้ฟังแฟนเพลงมาหลายปีเป็นความเจ็บปวดที่สวยงามในตอนแรกต่อมาส่งผลเป็นกำไรของชีวิตที่ได้สร้างผลงานได้มอบความสุขแก่ผู้คนและสัมพันธภาพระหว่างบุคคลในเรื่องก็คลี่คลายเป็นพี่เป็นน้องเข้าอกเข้าใจกันเป็นมิตรที่ดีต่อกันทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่มาที่ไปของเพลงไก่จ๋าบทเพลงดังอมตะที่ปิยะตระกูลราชผู้แต่งภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
ไก่จ๋า ขอเพียงหางตาเหลือมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ